สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Kyberdyne ครับ เกมนี้มาในสไตล์ Deck Building ที่ท้าทายความสามารถของผู้เล่น และถูกสร้างโดยสตูดิโอทำเกมระดับ Triple A ครับ ประวัติของ dev ที่เขาลงไว้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ มีประสบการณ์จากเกมอย่าง Dragon Nest DOTA ทู Hero Might and Magic และก็อีกมากมายครับ <laughs> รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆครับ ท่านใดสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ เกม Kyberdyne ครับ ด้วยความที่เป็นรูปแบบเกมแบบ Deck Building Roguelite ทำให้ระบบของเกมที่ทางผู้พัฒนาได้วางเอาไว้เป็นรูปแบบที่คุณจะต้องเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ตลอดเวลาที่เข้าไปเล่นครับ เรียกว่าการวางกลยุทธ์ และก็การเล่นวิธีการเล่นในแต่ละด่านจะไม่ซ้ำกันนั่นเองครับ ไฮไลท์ของตัวเกมครับ เป็น First Meta-Based Deck Building Game ที่คุณจะสามารถสร้างสรรค์ตัวละครของตัวคุณเองได้ครับ ระบบการเล่นที่จะพบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ตลอดช่วงที่คุณเล่นเกมนี้ ระบบเกมที่เป็น Play to Earn ให้คุณสามารถเล่นเกมและสะสม Nft ไปด้วยกันได้ครับ และฟังก์ชันการอัปเดต Nft ของคุณ ตัวละครหรือการ์ดของคุณครับ เขาจะมีข้อจำกัดในการทำให้เป็น Nft อยู่นะ คุณจำเป็นจะต้องพัฒนาหรือว่าอัปเกรดตัวละครให้อยู่ในระดับ สาม ดาวก่อนครับ หลังจากนั้นถึงจะเริ่มมิ้นตัวละครออกมาเพื่อทำให้การ์ดที่อยู่ในเกมเป็น Nft สามารถถือครองในระบบ On-Chain ได้ครับ เหรียญของเกมนี้มี สอง สกุลครับ คือเหรียญ เค บี ดี เหรียญ Kyberdyne นั่นเอง ที่เป็นเหรียญสกุลหลักครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ K-Gold ที่เป็นเหรียญ In-Game Currency ครับ ในส่วนของการใช้งานระบบหมุนเวียนเหรียญ เดี๋ยวผมไปพูดอีกทีในตัวรายละเอียดตัวเกมนะครับ โรดแมปของเกมนี้ครับ ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นช่วงของการขายเหรียญนั่นเองนะ การขาย Nft Presale และเกมจะเปิดในเฟส Alpha ก็มาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ เดือนมีนาคมเดือนหน้านะครับ ตัวเกมจริงๆจะเปิดในทั้งระบบ พี ซี และระบบของโทรศัพท์มือถือ จะมีการ support หลายๆภาษาด้วยนะ ตัวนี้เขายังไม่ประกาศนะว่า support ภาษาอะไรบ้าง แต่ก็คาดหวังว่าจะมีภาษาไทยด้วยนะฮะ หลังจากนั้นครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ เราจะเริ่มเห็นระบบ Metaverse ที่เพิ่มเติมกันมาในระบบตัวเกมครับ Partner และ Investor ที่เราคุ้นๆกัน ก็มีตัวเกม Starter Good Game Lab และก็อีกหลากหลายเจ้านะครับ โซเชียลมีเดียของตัวเกมนี้ครับ Twitter มีผู้ติดตามอยู่ สามหมื่นหกพัน คนครับ และกิจกรรมในการแจก AirDrop ผ่านระบบ Telegram Bot ด้วยนะฮะ ซึ่งจะแจกเป็นเหรียญของตัวเกมครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปทำดูได้นะ แต่รางวัลเรียกว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ Telegram ครับ มีผู้ติดตามอยู่เกือบ สามหมื่น คนนะครับ มาดูข้อมูลกับตัวเกมบ้างครับ รายละเอียดของตัวเกมจริงๆแล้วผมถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ตัว White Paper เนาะที่จะมาบอกข้อมูลวิธีการเล่นหรือว่า detail ของตัวเกมครับ แต่ที่เราสามารถรับรู้ได้จากตรงนี้ก็คือความเป็นมาของตัวเกม ระบบโครงสร้างการหมุนเวียน tokenomics ต่างๆครับ ทางทีมงานผู้พัฒนา ส่วนตรงนี้เราจะเห็นแค่รูปภาพการ์ตูนนะฮะ ที่เขาบอกว่า dev มีประสบการณ์ด้านการทำเกมมาอย่างยาวนานครับ มีการร่วมพัฒนาเกมระดับ Triple A มาด้วย และในตัวดีไซเนอร์ก็เคยเป็นหัวหน้าดีไซน์ของเกมอย่าง Dynasty Warrior แล้วก็ Dragon Nest ครับ เมื่อรวมๆกันแล้วเขาเลยบอกตรงนี้ฮะว่าประสบการณ์ทีมงานของเขาค่อนข้างเพียบพร้อมมากครับ จะว่ากาวก็ว่าได้เนอะ เพราะว่าเกมที่เขายกมาเป็นตัวอย่างครับ เป็นเกมระดับ Triple A ทั้งนั้นฮะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ Assassin's Creed Dynasty Warrior Dota ทู Dragon Nest หรือแม้กระทั่ง Hero Might and Magic ครับ โดยท่าท่านะฮะ ทีมงานมีประสบการณ์อย่างที่เขาโฆษณาเอาไว้จริงๆครับ รูปแบบเกมที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ มาดูในส่วนของไฮไลท์ที่เขาโฆษณากันในหน้าเว็บไซต์นะครับ First Metabase Deck Building Game อ่า ตรงนี้เขาบอกว่าคุณสามารถสร้างตัวตนของคุณขึ้นมาได้ครับ ด้วยความคิดของตัวคุณเอง ประสบการณ์ต่างๆที่คุณสามารถ Create ตัวละครขึ้นมาครับ ระบบการเล่นเกมที่ผู้เล่นจะต้องวางแผนการเล่น จัดสรรทรัพยากรที่คุณมีครับ เพื่อไปเผชิญกับความหลากหลายของตัวเกม ตรงนี้คือจุดที่ทำให้คุณไม่ต้องซ้ำซากจำเจ กับการลงเล่นด่านเดิมๆซ้ำๆครับ ระบบ Play to Earn ที่คุณสามารถเข้ามาเล่นได้ฟรีฮะ และสามารถรับรางวัลเป็นโทเค็นของตัวเกม รวมไปถึง Nft ที่จะสุ่ม drop จากการเล่นเกมด้วยครับ หลังจากนั้นครับ คุณสามารถนำ Nft ไปอัปเกรดได้ โดยตัวเหรียญของเกมที่เป็นเหรียญหลักก็จะใช้สำหรับเป็น Energy ภายในเกมด้วยครับ ตรงนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีเนาะ Dynamic Nft ครับ ที่ฟังก์ชันนี้มีระบบ เอ ไอ Algorithm ทำให้ตัวเกมมีความ unique ครับ และก็ไม่ซ้ำใครนะ ซึ่งถ้าหากคุณจะต้องการมิ้นท์มันออกมาเพื่อถือครองไว้อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องอัปเกรดให้เป็น สาม ดาวก่อนครับ ระบบหมุนเวียนต่างๆจากภาพในเกมนะครับ ภาพนี้ฝั่งขวาสุดนะ คุณจำเป็นจะต้องมีตัวการ์ดหรืออาจจะเป็น Nft ก็ได้นะครับ เพื่อเข้าสู่ Portal ทางด้านบนตรงกลางนี้เนาะ ที่จะพาคุณเข้าสู่ในโลกของการเล่นเกมครับ ระบบเกมครับ ในช่วงแรกก็จะมี พี วี อี ฮะ และรางวัลที่ได้รับจากการ พี วี อี จะได้รับมาเป็นเหรียญรองที่ชื่อว่าเหรียญ K-Go ครับ เหรียญทองเนี่ยแหละครับ เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆภายในเกม การซื้อขายไอเทมของตัวเกมครับ จากกรอบ พี วี อี มาทางด้านขวาเนาะ นอกจากเหรียญรองที่คุณได้รับแล้วครับ ตัวเกมก็อาจจะ drop เศษชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อให้คุณมาสะสมเป็นการ์ดหรือเป็น Nft อีกทีก็ได้ครับ และการจะได้รับมาซึ่งเหรียญหลักของตัวเกม เค บี ดี ส่วนนี้คุณจำเป็นจะต้องไปต่อสู้ในรูปแบบของ พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ก็คล้ายๆกับตัว Axie เหมือนกันเนาะ และเหรียญ เค บี ดี ทำอะไรได้ครับ ตัวนี้คุณสามารถใช้ในการ bet ในโหมด Arena เนาะ ใช้ในการ mint Nft ออกมาครับ ใช้ในการอัปเกรดการ breeding ต่างๆครับ และเส้นทางด้านบนนะครับ ฝั่งทางด้านเหรียญ เค บี ดี ไปฝั่งซ้ายและขึ้นไปทางบนครับ ไปทาง Portal ของคุณนะ คุณเห็นอะไรไหมครับ เขาจะเขียนไว้ว่าจำเป็นจะต้อง stake เค บี ดี ไว้ เพื่อเป็นการกลับเข้าสู่เกมอีกรอบหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นครับ หน้าที่หลักของตัว เค บี ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เป็นเหมือน Energy ภายในเกมครับ ที่คุณจะสามารถกลับไปเล่นเกมได้อีกรอบ ด้วยวิธีการ staking ตัวเหรียญเอาไว้ครับ Tokenomics ของตัวเกมครับ เหรียญ เค บี ดี มี Total Supply อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญครับ ราคาเริ่มต้นเปิดตัว ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐครับ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเกม Kyberdyne นะครับ ส่วนของ Audit ตรงนี้ผมยังไม่เห็นเนาะ และหน้า Dev ก็ยังเป็นรูปการ์ตูนอยู่ครับ แต่จากการที่เขามาโฆษณาเอาไว้ว่า Dev ประสบการณ์สูงมากครับ ในเกมที่ยอดนิยมมากๆฮะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูข้อมูลกันอีกทีแล้วกันเนะว่าจะเป็นยังไงครับ ถ้าข้อมูลต่างๆที่เขาโปรโมทมาเป็นจริง อ่ะ ถ้าเป็นจริงนะ ตัวเกมถือว่าเป็นเกมที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ